คบคนพาลคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ธรรมะเช้านี้ วันนี้จะพูดถึงเรื่องโพชฌงค์ 7โพชฌงค์ 7นั้นเป็นหลักธรรมให้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยตั้งสติไว้ที่ฐานได้พิจารณาหรือเป็นหลักธรรม ที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ซึ่งประกอบไปด้วย7อย่างคือ 1. สติ 2. ธรรมวิจัย 3. วิริยะ 4. ปิติ 5. ปัสสัทธิ 6. สมาธิ 7. อุเบกขา สตินั้นคือความระลึกได้ธรรมวิจัยนั้นหมายถึงความเฟ้นธรรม วิริยะนั้นคือความเพียร ปิตินั้นคือความอิ่มใจ ปัสสัทธิคือความสงบกายใจ สมาธิ คือความมีใจตั้งมั่นแน่วแน่เป็นอารมณ์เดียว 7. อุเบกขา คือความวางทีเฉยดู นี่คือองค์ประกอบแห่งโพชฌงค์ 7บุคคลใดที่ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน อารมณ์แห่งโพชฌงค์ 7นี้จะบังเกิดแก่ผู้ ปฏิบัติธรรม แล้วเราก็ตามรู้ว่าสตินั้น คือความระลึกได้เมื่อขณะที่เดินจงกรมอยู่ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอก็ดี ตัวระลึกได้แห่งการมีสตินั้นคือตัวรู้สภาวะตามความเป็นจริง คือรู้อาการเคลื่อนไหวของการก้าวย่างนั่นแหละที่เรียกว่าสติ ธรรมวิจัยคือความเฟ้นธรรม คือการใช้ปัญญาตรวจสอบพิจารณาสิ่งที่สติกำหนดไว้ วิริยะคือความเพียร ความเพียรนั้นจะเป็นตัวยกจิตใจไว้ไม่ให้หดหู่ ไม่ให้ท้อถอย ปิตินั้น คือความอิ่มใจความอิ่มเอิบ และปิตินั้นเปรียบเสมือน คลังอาหารของการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าขาดปิติไปแล้วก็เหมือนขาดกำลังแห่งอาหารไป ปัสสัทธิคือความสงบกายใจ หมายถึงความผ่อนคลายกายใจ สงบระงับ เรียบเย็นไม่เครียดไม่กระสับกระส่ายเบาสบาย สมาธิคือ ความมีใจตั้งมั่น มีอารมณ์เดียว นะคืออารมณ์แห่งความสงบไม่ฟุ้งซ่าน อุเบกขาความวางทีเฉยดู หมายถึงความมีใจเป็นกลางนั่นเองนะ ไม่ซัดส่ายไปอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง แต่มีอารมณ์กลาง ทำความทีวางดูเฉยๆอย่างนั้นนี่คืออารมณ์ของโพชฌงค์ 7ธรรมะเช้านี้ก็ขอจบเรื่องโพชฌงค์ 7ไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นที่ได้รับฟัง ธรรมะเช้านี้ในทุกๆวันจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ สิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอความปรารถนาในสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกๆประการ เจริญธรรมนำสุข